ครับ หลังจากที่ราคาทองคำขึ้นมาทำ high ไว้ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า เหรียญ แล้วก็ทำลงไปทำ low ไว้ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก เหรียญ ตรงนี้ครับเป็นกรอบการพักตัวออกด้านข้างของราคาทองคำเลยนะครับ high ที่ทำไว้กับ low ที่ทำไว้เป็นกรอบที่เป็นแนวรับแนวต้านของราคาให้สวิงอยู่ในนี้ครับ สวิงเพื่ออะไรครับสมาชิกทุกท่าน สวิงเพื่อรอข่าวคืนวันพุธครับ คืนวันพุธ ซึ่งก็คือคืนวันพรุ่งนี้เนาะ วันนี้เป็นวันอังคารใช่ไหมครับ คืนวันพุธจะมีข่าวการประกาศตัวเลข แต่ข่าวนั้นออกมาก็ใช่ว่าจะทำให้ราคาสะบัดไปตามแนวโน้มข่าว หรือว่าไม่เป็นไปตามแนวโน้มข่าว ตรงนี้ไม่สามารถคาดการณ์ได้ ดังนั้นก็เลยต้องรอให้ตัวเลขออกก่อน ตัวเลขนั้นพอออกมาปุ๊บสถานการณ์จะบอกว่าเป็นไปตามตัวเลขหรือรับข่าวเรียบร้อยแล้วก็อยู่ที่ตลาดจะ action นะครับ เรามาใช้หนังสือจากเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธของเราครับ ในการดูแนวโน้มนี้ไปด้วยกันครับ เทคนิคทั้ง ห้า บอกอะไรกับเราบ้าง เราจะนำเนื้อหาของเทคนิคในนี้มาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ไปกันเลย วันนี้จะเป็นความรู้พิเศษครับ ซึ่งจะใช้ Bollinger Band ในการที่จะมาดูแนวโน้มไปด้วยกันครับ ไปด้วยกันเลยครับ แนวโน้ม ใครเข้ามาแล้วขอไลค์ขอหัวใจแล้วก็แชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย เราเปิดมาเลยครับที่ Time Frame ราย Day Time Frame ราย Day บอกอะไรกับเราบ้าง ตรงนี้ใครเข้ามาแล้วขอไลค์ขอหัวใจแล้วก็แชร์เป็นกำลังใจให้คุณยุทธด้วยนะครับ ทุกๆท่านเนี่ยมีน้ำใจกดแชร์ให้กันอยู่แล้วสบายๆครับห้องนี้ รับรองแชร์ถล่มทลายแน่นอนคลิปนี้ครับ ขอบคุณล่วงหน้าเลยครับ แล้วจะเห็นครับว่าณเวลานี้นะครับณเวลานี้เราขีดไว้ได้เลยจาก Bollinger Band นะครับจาก Bollinger Band เราจะไปกันที่ราย week ก่อนเลยราย week บอกว่ากำลังเปิดตัวขึ้นอยู่นะครับราย week บอกว่าขึ้นนะครับแนวโน้ม Time Frame รายสัปดาห์สัปดาห์ละแท่งบอกว่าขึ้นแต่ในการขึ้นนั้นก็อาจจะมีการย่อตัวลงได้ ดังนั้นตรงนี้เป็น Time Frame ใหญ่ เราก็อย่าเพิ่งไปมองมากครับ Time Frame ใหญ่มากนะครับ Time Frame ราย day บอกว่าตอนนี้กำลังพักตัวอยู่นะครับ Time Frame ราย day บอกว่ากำลังพักตัวอยู่ พักตัวอยู่ไหนๆครับนี่ครับคือแนวโน้มการพักตัวครับ Bollinger Band บนอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ขีดไปเลย หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ฮึบขีดด้านบนไปเลยครับนี่ครับเป็นด้านบนเนาะของราย day แม่การขีดให้ตรงนี่ก็ขีดยากเหมือนกันนะครับ สมาชิกทุกท่าน อ่า เรียบร้อย เสร็จแล้ว Bollinger Band ล่างอยู่ไหนครับ เราโคลนนิ่งเส้นเลยครับ จะได้ไม่ต้องมาขีดใหม่ครับ แล้วก็เอามาไว้ที่ด้านล่างครับ นี่คือ band ด้านล่างครับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ เอามาวางไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ได้แล้ว แล้วตรงกลางครับ เราก็เอาไปวางไว้ที่ตรงกลางอีกเส้นหนึ่งครับ ตรงกลางอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า เหรียญนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า เหรียญ วางไว้เลยครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า เหรียญ เรียบร้อย อันนี้เป็น Bollinger Band บนกลางล่างของ Time Frame ราย Day ทำไมเราถึงต้องขีด ก็เพื่อที่เวลาเราเปลี่ยน Time Frame ไปอยู่ข้างล่างเส้นเหล่านี้จะตามเราลงไปด้วยครับ เส้นที่ขีดเนี่ยมันจะตามไปด้วยนะครับ เราก็จะได้รู้แนวโน้มว่า Time Frame ราย Day สีขาวนะครับ จำจำสีกันด้วยนะสมาชิกทุกท่าน ไปกันต่อที่ราย สี่ ชั่วโมงครับ เห็นไหมครับ ว่าราย Day ก็ลงมาด้วยเห็นไหมครับ เราก็ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า เหรียญเนาะ จำได้เราก็ขยับไป หนึ่งพันเก้าร้อยห้า เหรียญตรงนี้ครับ แล้วอันนี้ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ขยับไป หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ทำให้สวยงามครับ เรียบร้อย สาม เส้นสีขาวคือ Bollinger Band บนกลางล่างของ Time Frame ราย Day นะครับ ทุกท่านรู้นะครับ รู้กันแล้วนะ ไปกันต่อครับ ทีนี้เราจะเห็นว่าราย สี่ ชั่วโมงครับ เห็นภาพไหมครับว่า Time Frame ราย สี่ ชั่วโมง อยู่ระหว่าง band บนกับ band กลาง เห็นไหมครับ เป็นการเคลื่อนตัวพักตัวออกข้างในแนวโน้ม Up Trend ด้านบนของราย Day นะครับ ในแนวโน้ม Up Trend ด้านบนของราย Day เราก็มาขีดต่อเลยครับว่าราย สี่ ชั่วโมง อยู่ตรงไหนบ้าง เมื่อขีดราย Day เสร็จแล้วเนาะ เราก็มาขีดราย สี่ ชั่วโมงต่อนะครับว่า สี่ ชั่วโมงอยู่ตรงไหนบ้าง ขีดเลย band บนราย สี่ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ขีดไป นี่ครับ ฮึบ เรียบร้อยให้เป็นสี ราย สี่ ชั่วโมงเอาเป็นสีแดงแล้วกันนะครับ แล้วเราก็โคลนนิ่งเส้น เดี๋ยวทุกท่านจะรู้นะครับว่าทำสิ่งเหล่านี้เพื่ออะไรนะครับ ตอนนี้ทุกท่านเรียนรู้กับการตีเส้นก่อนนะครับ แบนกลางอยู่ที่ บอกไว้ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ เราก็เอาไปไว้ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ตรงนี้ครับ แล้วก็เราก็โคลนอีกเส้นหนึ่งครับ เอามาไว้ที่ด้านล่างครับ แบนล่างอยู่ที่ หนึ่งพั พันเก้าร้อยสิบหก นะครับ เราก็มาไว้ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก เรียบร้อย สีแดงเป็นของราย สี่ ชั่วโมงนะครับ สีขาวเป็นของราย day เนาะ ทีนี้ไปกันต่อนะครับ ไปกันที่ราย หนึ่ง ชั่วโมงครับ เราจะเห็นว่าราย หนึ่ง ชั่วโมง ตอนนี้เคลื่อนตัวอยู่ตรงไหนครับ สีแดงเป็นของราย day ใช่ไหมครับ สีแดงเป็นของราย day เนาะ เพราะฉะนั้นมันเคลื่อนตัวอยู่ band ของรายชั่วโมง เคลื่อนตอนนี้เป็น time frame รายชั่วโมงแล้วนะ เคลื่อนตัวอยู่ระหว่าง band กลางกับ band ล่าง นั่นหมายถึงเป็นการพักตัวในแนวโน้มการขาลง นะครับ แนวโน้มขาลงของการย่อตัวของราย สี่ ชั่วโมงนั่นเองนะครับ รายชั่วโมงบอกว่าเขากำลังย่อตัวในแนวโน้มการเคลื่อนตัวพักตัวลงของราย สี่ ชั่วโมง เราก็ไปขีดเลยครับ ตอนนี้ราย day อยู่ที่เดียวกับราย สี่ นะครับ เราจะเห็นว่า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด เหรียญ เราขีดไปเลยครับ ของราย หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ หนึ่พันเก้าร้อยยี่สิบแปด ฮึบ เรียบร้อย เดี๋ยวจะมา บอกกันต่อนะครับว่าขีดเส้นเหล่านี้เพื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกกันต่ออีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ขีดไปก่อนครับ แบนบนอยู่ตรงนี้ แบนกลางอยู่ตรงไหนครับ เอามาวางเลย หนึ่พันเก้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับ เป็นแบนกลางอยู่ที่ หนึ่พันเก้าร้อยยี่สิบสี่ เหรียญ แล้วแบนล่าง แบนล่างอยู่ที่ หนึ่พันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญ เอามาวางเลยครับ หนึ่พันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญ อ่า ทีนี้เราก็จะเห็นว่านี่ก็คือสีเหลืองคือ Bollinger Band บนกลางล่างของลาย หนึ่ง ชั่วโมง ซึ่ง อยู่ระหว่างแบนกลางกับแบนล่างของลาย สี่ ชั่วโมง นะครับ ไปกันต่อนะครับ ไปกันต่อที่ลาย สามสิบ นาที ลาย สามสิบ นาที ตอนนี้ยังเคลื่อนตัวอยู่ตรงไหนครับ ลาย สามสิบ นาที เราจะเห็นว่าณเวลานี้ลาย สามสิบ นาทีเคลื่อนตัวอยู่ อ่า ตรงนี้ครับ แบนบนอยู่ที่ หนึ่พันเก้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ หนึ่พันเก้าร้อยยี่สิบห้า เราก็ขีดไปเลยครับ ฮึบ อ่า หนึ่พันเก้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะครับ ให้เป็นสี ฟ้าละ ต้องเป็นสีฟ้าละ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเหมือนกันหมดเลย แล้วก็มาไว้ที่ band กลางครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ตรงนี้ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งมาไว้ที่ band ล่างครับ หนึ่พันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ตรงนี้นะครับ ใครเข้ามาแล้วรายงานตัวเข้ามานะครับ ขอไลค์ขอหัวใจด้วยนะ เป็นกำลังใจให้คุณยุทธด้วยนะครับ เราจะเห็นว่า Bollinger Band ลาย สามสิบ นาทีคือสีฟ้า ตอนนี้กำลังพยายามเคลื่อนตัวอยู่ใน band ล่าง band กลางกับ band ล่างของลาย หนึ่ง ชั่วโมงสีเหลืองใช่ไหมครับ สีเหลืองคือลาย หนึ่ง ชั่วโมงเนาะ อ่า ตอนนี้ก็เปิดการพักตัวออกข้างของ ลาย สามสิบ นาทีครับ ซึ่งก็บอกให้รู้ว่าตอนนี้ลาย สามสิบ นาทีเนี่ยเคลื่อนตัวอยู่ระหว่าง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า นั่นเอง เคลื่อนตัวอยู่ในกรอบ สี่เหรียญนะครับ สี่เหรียญ อ่า ทีนี้มาลุยกันต่อ มาลุยกันต่อนะครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้ว เราก็ลองมาดูซิว่าในแต่ละ time frame ที่เราขีดเอาไว้เนี่ยนะครับ ที่เราขีดเอาไว้เนี่ย มันบอกอะไรกับเราบ้างนะครับ เราจะเห็นว่าสีฟ้าคือลาย สามสิบ นาทีนะครับ ใช่ไหม ใช่ เราต้องเขียนไว้ยังไงนะเนี่ย เราถึงจะรู้เนี่ย <laughs> อ่า ใส่สีฟ้าคือลาย สามสิบ นาที เราเขียนไว้เลย สามสิบ นาที นะ สีฟ้า สีเหลือง แล้วสีเหลืองก็คือลาย หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ลาย หนึ่ง ชั่วโมงก็คือลาย หกสิบ นาทีนะครับ ผมขอเขียนเป็นตัวเลขแล้วกันนะ อ่า สีเหลืองเป็นลาย หนึ่ง ชั่วโมงก็คือลาย หกสิบ นาทีนะครับ ลาย หกสิบ นาทีก็จะอยู่บนกับล่างอย่างนี้นะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้กันในเรื่องของ Bollinger Band นะครับ แล้วต่อไปสีแดง สีแดงคือลาย สี่ ชั่วโมงใช่ไหมครับ สี่ ชั่วโมงก็คือ สองร้อยสี่สิบ นาทีใช่ไหมครับ สองร้อยสี่สิบ นาทีนะครับ เขียนเป็นนาทีเนาะ ไม่งงนะ สองร้อยสี่สิบ นาที วันนี้เรามาเรียนรู้กันในเรื่องใหม่นะครับ เรื่อง Bollinger Band นะครับ อ่า เส้นล่างก็ สองร้อยสี่สิบ นาทีนะครับ เส้นกลางก็ สองร้อยสี่สิบ นาทีนะครับ ก็คือ สองร้อยสี่สิบ นาทีก็คือ สี่ ชั่วโมงนั่นเองนะ เรียบร้อยอย่างนี้ เราไปดูกันที่ลาย day ต่อ ลาย day ก็คือสีขาวนะครับ สีขาวนี่ก็คือเป็นของลาย day พอเราเขียนสิ่งเหล่านี้เสร็จแล้ว เราก็ต้องมาอ่าน เราก็ต้องมาฝึกอ่าน ฝึกอ่านอะไรครับ ฝึกอ่านแนวโน้ม ฝึกอ่านแนวโน้มนะครับ จาก Bollinger Band นั่นเองนะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยจึงเป็นสิ่งที่จะทำให้เราได้รับรู้ถึงแนวรับแนวต้านจาก Bollinger Band แล้วก็การเคลื่อนตัวนั่นเองนะครับ เราจะเห็นว่าอะไรบ้างครับ ณ เวลานี้ ลาย Day ราย day อยู่ระหว่างเส้น Bollinger Band กลางถึง band บน บอกให้รู้ว่าตอนนี้ราย day เป็นแนวโน้มของการขึ้นอยู่นะครับ เป็นแนวโน้มของการขึ้นอยู่นะ ราย day แนวโน้มของการขึ้นเราก็เขียนเลยนะครับ อ่าราย day เขียนเลยครับราย day สีขาว ราย day เป็นขาขึ้นนะครับ อ่าราย day ขึ้น ขึ้นในแนวโน้มตรงไหนขึ้นอยู่ระหว่าง band กลางกับ band บน ซึ่ง band กลางอยู่ที่เท่าไหร่ครับ อ่าเราไปดูที่ราย day นิดนึง band กลางอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหก หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ เหรียญนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ เหรียญ band บนอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก นะครับ เราก็เลยไปเขียนเลยว่า อ่าราย day เนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อย แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก แนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ นะครับ สักครู่นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก กับ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ นะครับราย day บอกว่าแบบนั้นนะ เพราะนั้นเนี่ยเราก็เขียนไปเลยครับว่าแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก จาก Bollinger Band นะครับ ก็บอกได้เลยครับ ง่ายๆแบบนี้ครับ แค่ใส่ Indie Bollinger Band เข้าไปครับ ตัวเลขเหล่านี้มันก็บอกหมดเลยนะครับ แนวรับก็อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ เหรียญนะ รายสี่ชั่วโมงอยู่ตรงไหนครับ รายสี่ชั่วโมง Bollinger Band บนอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ รายสี่ชั่วโมงเราก็เขียนไปเลยครับ รายสี่ชั่วโมง สีแดง สี่ชั่วโมงก็คือ สองร้อยสี่สิบ นาทีนั่นนะครับ อ๋อ ผมก็ต้องเขียน สองร้อยสี่สิบ ไหมไม่เป็นไรเขียนเป็น สี่ ชั่วโมงแทนแล้วกันนะครับ band บนอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ดังนั้นแนวต้านราย สี่ ชั่วโมงก็อยู่ตรงนี้ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เหรียญนะครับ ง่ายไหมจาก Bollinger Band ก็ง่ายๆแบบนี้นะครับ เราใช้มันแทน Fibonacci ก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดสะดวกจะใช้ Fibonacci ร่วมด้วยก็ก็โอเคเลยนะครับ ใช้ทั้ง Fibonacci แล้วก็ใช้ทั้ง Bollinger Band มันก็ทำให้เป็น Double Safety ไปนะครับ <laughs> อ่า band บนอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เนาะ band ล่างอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า นะ เราก็เขียนไปเลยครับ นี่ก็คือเป็นแนวรับจากราย สี่ ชั่วโมง Bollinger Band นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เหรียญครับ บางท่านอาจจะใช้อย่างนี้ก็ง่ายดีนะครับ แล้ว band กลางอยู่ที่เท่าไหร่ครับ band กลางอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เราจะเห็นว่าจาก band บนของราย สี่ ชั่วโมงเนี่ย ถ้าเรามองลงมาครับ เรามองลงมาเนี่ย พอเรามองลงมาเนี่ยจาก band บนตรงนี้นะครับ เรามองลงมาเราจะไม่เห็นแนวรับใดแนวต้านใดๆเลย จนกระทั่งมาถึง band รายสี่ชั่วโมงตรงนี้นะครับ band กลางเนาะเพราะฉะนั้นรายสี่ชั่วโมง band กลางก็อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ อ่าก็จะได้แนวต้านจากรายสี่ชั่วโมงอีกหนึ่งแนวนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยครับ แนวรับแนวต้านจาก Bollinger Band เห็นไหมครับว่าวิธีหาวิธีหาแนวรับแนวต้าน เราก็ไล่ time frame แล้วเราก็ตีเอาไว้นะครับ เราก็สามารถที่จะไล่แนวรับแนวต้านได้ตามนี้เลยนะครับ เอาไปเป็นลาย รายหนึ่งชั่วโมงเนาะรายหนึ่งชั่วโมงก็สีเหลืองใช่ไหมครับรายหนึ่งชั่วโมงสีเหลืองตอนนี้เส้น Bollinger Band บนอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เท่าไหร่เอ่ยอ๋อไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว band กลางรายสี่ band กลางรายสี่อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ยี่สิบเก้าจุดสอง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้าจุดสอง ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นั่นเองนะครับ รายสี่ชั่วโมงอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นะครับ ขอโทษด้วย เดี๋ยวจะมีสมาชิกมา มาบอกว่าไม่ใช่นะ อ่า เราก็ปัดขึ้นไปเลยนะครับ รายสี่ชั่วโมงอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นะครับ สีแดงเนาะ ทีนี้รายหนึ่งชั่วโมงครับ รายหนึ่งชั่วโมงสีเหลืองนะครับ สีเหลือง แบนบนอยู่ที่ วิธีหาก็แบบนี้นะครับ อ่านมาเลยครับ เพราะว่าด้านข้างเราจะเห็นว่ามันก็จะบอกว่า แบนบนแบนกลางแบนล่างเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนนะครับ ด้านข้างเนี่ยจะมีราคาบอกไว้เลยนะครับ เพื่อเมื่อเราเปิดไปที่ time frame นั้น ตอนนี้เราเปิดมาที่ time frame รายหนึ่งชั่วโมงอยู่นะครับ สีเหลืองก็เลยได้ว่า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เก้า นะครับ แบนบนอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า รายหนึ่งชั่วโมงนะ จะเห็นว่า band บนรายหนึ่งชั่วโมงกับ band กลางรายสี่ชั่วโมงเนี่ย เรียกว่าเป็นตำแหน่งที่ใกล้เคียงกันมากนะครับ แทบจะเป็นแนวเดียวกันเลยนะครับหนึ่งเหรียญตรงนี้นะ แล้ว band ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ ยี่สิบสาม band กลางอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ตอนนี้ราคากำลังทดสอบ band กลางของราย หนึ่งชั่วโมงอยู่นะครับ แต่ band ล่างอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับ รายหนึ่งชั่วโมง band ล่างอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เราก็ไปเขียน band ล่างไว้ก่อนนะ งงไหมสมาชิกทุกท่านมาถึงตรงนี้งงไหมใครไม่งงกดห้ามาคนละหนึ่งตัวก่อนครับ ถ้างงจะได้ค่อยๆไปนะครับ ใครไม่งงกดห้ามาคนละหนึ่งตัวก่อนครับสวัสดีครับคุณวรารัตน์คุณวัชราคุณกฎชกร งงไหมครับกับการหา Bollinger Band เป็นแนวรับแนวต้านวิธีนี้ครับ ถ้าไม่งงกดห้ามาหนึ่งตัวครับ ถ้างงกดศูนย์จะได้ค่อยๆไป อ่าคุณวัชรากดมาแล้วไม่งงนะกดห้ามาหนึ่งตัว คุณจะกฎชกรงงไหม อ่าเราก็จะได้ว่า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คือ band ล่างเนาะ band ล่างของลายหนึ่งชั่วโมงสีเหลืองนะสีเหลือง อ่าก็หมดแล้ว band กลางคือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ตอนนี้ราคากำลังทดสอบอยู่เราก็เลยยังไม่เขียนนะเรายังไม่เขียนนะครับ แล้วก็ลายสามสิบเราไปดูที่ลายสามสิบนาทีต่อนะครับ สีฟ้า band บนอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้าจุดหกเก้า ก็ตีช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก เนาะ band กลางอยู่ที่สีสีฟ้ากลาง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ราคากำลังทดสอบอยู่นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม แล้วก็ band ล่างอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ดังนั้น แนวต้านด้านบนอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ด้านล่างอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับไปเขียนเลย สีฟ้าลายสามสิบนาที สามสิบนาทีนะครับ band บนอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก band ล่างอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ เห็นไหมครับว่าเราก็จาก Bollinger Band เนี่ยแค่เราใส่ Bollinger Band Indie ตัวนี้เข้าไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะหาแนวรับแนวต้านจาก Bollinger Band ได้นะครับ แบบสบายๆครับโดยการใช้ Time Frame ต่างๆนะใช้ Time Frame ต่างๆในการที่จะหาแนวรับแนวต้านตรงจุดนี้ ใครเข้าใจกดห้ามาคนละ สองตัวแล้วครับใครไม่เข้าใจกดศูนย์แล้วทีนี้ระหว่าง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด จึงเป็น ช่วงที่ราคา sideway อยู่ครับ เมื่อได้ตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมครับว่าเราก็สามารถสรุปได้เลยสรุปได้ว่า แนวต้านมีอยู่ตรงไหนบ้างแนวรับมีอยู่ตรงไหนบ้าง ง่ายไหมสมาชิกทุกท่าน อ่าใครว่าง่ายบ้างครับ อ่าคุณวัชราบอกเข้าใจเข้าใจโอเคนะครับเข้าใจก็โอเคนะครับ ตรงนี้จบลงแต่เพียงเท่านี้แล้ววิธีหาแนวรับแนวต้านจาก Bollinger Band บนกลางล่างนะครับ สิ่งเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้จาก indicator นะครับซึ่งมีมากมายในตลาดนี้ก็อยู่ที่เราเลือกสรร indicator นั้นมาเพื่อที่จะมาหาแนวรับแนวต้านหาจังหวะในการเข้า action ทำกำไรตรงไหนนะครับ action ตรงไหนแล้วก็เป้าหมายการทำกำไรอยู่ที่ไหนสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับคือ indicator ที่นักลงทุนทุกท่านจะต้องเรียนรู้ฝึกฝนแล้วก็ลงมือทำนะครับซึ่ง ตรงนี้เนี่ย คุณยุทธก็ขอสนับสนุนให้ทุกท่านได้เรียนรู้ฝึกฝนแล้วก็ลงมือทำในทุกๆสิ่งนะครับ ที่ท่านได้เรียนรู้มา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรครับ เราเรียนรู้อินดี้ตัวไหนมา เราก็ต้องฝึกฝน แล้วก็ลงมือปฏิบัติในสิ่งเหล่านั้นให้เกิดความชำนาญนะครับ เมื่อเกิดความชำนาญ พอร์ตการลงทุนของเราก็จะปลอดภัย แล้วก็มีกำไรที่สวยงามนะครับ กับเทคนิค trade setup ที่เราได้เรียนรู้มานะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว Bollinger Band เนี่ยเป็นเทคนิคที่ค่อนข้างมีรายละเอียดเยอะนะครับ มีรายละเอียดเยอะ นี่ก็เป็นวิธีหนึ่งในการหาแนวรับแนวต้านจาก Bollinger Band แต่ก็มีวิธีการอีกมากมายจาก Bollinger Band ที่สามารถเรียนรู้ฝึกฝนได้ ดังนั้นทุกท่านครับ ท่านต้องเรียนรู้ฝึกฝนนะครับ เพื่อที่จะเกิด ความชำนาญในการที่จะใช้ trade setup ที่ท่านเรียนรู้มา มีเรื่องอะไรบ้างที่ได้เรียนรู้มาก็ต้องฝึกฝน เพื่อให้เกิดความชำนาญและนำไปใช้ เมื่อนำไปใช้เกิดประโยชน์ได้ พอร์ตการลงทุนของท่านก็จะ งอกงามสวยงามดังที่ท่านคิดนะครับ วันนี้ก็แนะนำสิ่งนี้ตามนี้แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ กับแนวรับแนวต้านที่เกิดขึ้น ตอนนี้เนี่ยง่ายๆครับ ถ้าเราจะสรุป ถ้าเราจะสรุปสักเล็กน้อยก่อนก่อนไปเนาะ เราก็มาสรุปกันได้นะครับว่าราคา sideway อยู่ในกรอบราย สามสิบ นาทีระหว่าง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก นะครับ ส่วนกรอบที่ใหญ่ขึ้นไปก็จะเป็นกรอบรายชั่วโมงสีเหลืองนะครับ ก็จะไซส์พักตัวอยู่ในกรอบ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นี่คือรายชั่วโมงนะครับ ราย สามสิบ พักตัวอยู่ในกรอบ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก นะครับ ถ้าเบรกกรอบนี้ได้เนี่ยรายชั่วโมงก็จะมีการพักตัวอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า สีเหลืองนะครับ ถ้าสามารถเบรกกรอบรายชั่วโมงได้ก็จะไปเจอกันที่กรอบราย สี่ ชั่วโมง ซึ่งเป็นโซนล่างก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นี่คือกรอบราย สี่ ชั่วโมงระหว่างโซน อ่า Bollinger Band กลางกับ band ล่างนะครับ แล้วถ้าเกิดเบรกขึ้นไปได้อีก เบรกขึ้นไปได้อีก แนวต้านก็ไปอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง แนวรับก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ เหรียญ ด้วยกรอบราย day กับรายสี่ด้านบนนะครับ นะครับ แล้วก็กรอบแนวต้านสูงสุดของราย day ก็อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก นั่นเอง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจาก Bollinger Band นะครับ ทุกท่านเข้าใจกด ห้า มาคนละ ห้า ตัวครับ ไม่เข้าใจกด ศูนย์ เข้าใจกด ห้า มาคนละ ห้า ตัวครับ ไม่เข้าใจกด ศูนย์ ไม่มีอะไรยากเกินความการฝึกฝนเรียนรู้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ได้ฝึกฝนเรียนรู้กับ trade setup ที่ท่านได้เรียนรู้กันมา หรือว่ากำลังเรียนรู้อยู่ หรือว่ากำลังจะพยายามจะเรียนรู้ สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ มันอยู่ที่ ความพยายามของเรานะครับ ที่จะฝึกฝนมากน้อยแค่ไหนเนาะก็จะทำให้เราสามารถนำไปใช้ได้จริง แล้วก็ทำให้พอร์ตการลงทุนของเราเติบโตสวยงามได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มี trade setup ใดๆเลย แล้วเราลงมา ลงมากระโดดลงมาใน ในการสงครามนะ ต้องเรียกว่าสนามรบเลยนะครับ โดดลงมาในสนามรบของการเทรด การลงทุน ในตลาด forex ก็ดี หรือตลาดหุ้น ตลาดการลงทุนต่างๆ ก็ดีตรงนี้เป็นสนามรบทั้งหมดนะครับ ถ้าเราไม่มี trade setup หรืออาวุธที่จะนำมาใช้รบกับเขาเนี่ย เราก็โดดลงมาเนี่ย เราอาจจะเจ็บตัวสาหัส หรืออาจจะเสียชีวิตได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราไม่มีอาวุธก็อย่าลงมาในตลาดนี้นะครับ เราควรต้องมีอาวุธก่อน เราถึงจะลงมานะ เป็นข้อคิดแง่คิดให้กับนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ ถ้าท่านไม่ยังไม่มี trade setup ใดๆ แล้วลงมาในตลาดนี้ ลงมาลุยกับตลาด forex หรือสนามรบแห่งนี้ บอกได้เลยว่าท่านนำเงินทุนของท่านมาเกิดความเสี่ยงขั้นสูงสุดเลยนะครับ ขอ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน แล้วก็ฝากแง่คิดนี้ไว้นะครับ ก่อนจะลงมาเตรียมอาวุธให้พร้อมก่อนนะครับ อาวุธก็คือ trade setup ที่เราจะใช้ในการที่จะ สู้กับ เจ้ามือหรือสู้กับตลาดก็ตามนะครับ ตรงนี้ท่านต้องมีก่อนนะ ถ้าไม่มีอย่าลงมาเลยครับ เพราะว่าเราจะเกิดความเสียหายขึ้นกับพอร์ตการลงทุนได้นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน แต่ถ้ามีแล้วลงมาเลยครับ ตรงนี้จะเป็นตลาดที่สร้างเงิน ทำเงินให้เราเป็นกอบเป็นกำได้เหมือนกันนะครับ มันดาบมีสองคมครับ คมดีกับคมไม่ดีครับ เพราะฉะนั้นเราเลือกได้นะครับ เราเป็นผู้เลือก เพราะฉะนั้นเราเลือกได้นะครับ ว่าจะทำอย่างไรกับพอร์ตการลงทุนของเรานะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ